วันมาฆบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความสำคัญของวันมาฆบูชา เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน 1,250 รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยมิได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก และเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติ ที่นำไปใช้ได้ทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุปคือให้ละความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส ประวัติความเป็นมาของวันมาฆบูชา 1. ส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้9 เดือน ขณะนั้น เมื่อเสร็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำสุกรขาตาแล้ว ก็เสด็จมาประทับที่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ หรือเดือนสามในเวลาบ่าย พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า มาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้า นับเป็นเหตุอัศจรรย์ ที่มีองค์ประกอบสำคัญ4ประการเรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต คำว่าจตุรังคสันนิบาต แยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้นจตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่กล่าวคือ มีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนั้นคือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวรุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆพระองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ ประวัติวันมาฆบูชา หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 และได้ประกาศพระศาสนา และส่งพระอรหันตสาวกออกไปจาริกเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆล่วงแล้วได้9 เดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ คือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างได้ระลึกว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ลัทธินิยมนับถือกันว่าวันนี้เป็นวันศิวราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ตนได้เลิกลัทธิเดิมหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชาฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้นซึ่งเคยปฏิบัติศิวราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย โอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์คือหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่ พระพุทธพจน์สามคาถากึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ผู้ไปประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ พระเวรุวนาราม ในวันเพ็ญเดือนสาม ที่เราเรียกกันว่าวันมาฆะ อรรถกถากล่าวว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมา เป็นเวลา 20 พรรษา ก่อนที่จะโปรดให้สวดปาติโมกข์อย่างปัจจุบันแทนต่อมา คาถาโอวาทปาติโมกข์มีดังนี้ สัพพปาปัสสะอักรนัง กุศลสูปสัมปดา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง ขันตีปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นะหิปภชิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรวังวิเหทยันโต อนุปวาโท อนุปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานสาสนัง แปลว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญแต่ความดีหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้ายหนึ่ง การไม่ทำร้ายหนึ่ง การสำรวมในปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งนอนอันสงัดหนึ่ง ความเพียรในอธิจิตหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เข้าใจกันโดยทั่วไป และจำกันได้มาก ก็คือ ความในคาถาแรกที่ว่าไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส วัดเวรุวันในสมัยพุทธกาล เดิมวัดเวรุวันเป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาสของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นสวนป่าไผ่ร่มรื่น มีรั้วรอบและกำแพงเข้าออก เวรุวันมีอีกชื่อหนึ่งปรากฏในพระสูตรว่า พระวิหารเวรุวันกลันทกะนิวาปสถาน หรือเวรุวันกลันทกะนิวาปะ คือสวนป่าไผ่สถานที่สำหรับให้เหยื่อแก่กระแตนั่นเอง พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายพระราชอุทยานแห่งนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา หลังจากได้สดับพระธรรมเทศนา อนุปุพพิกถาและจตุราริยสัจ ณ พระราชอุทยานนลัทธิวัน หรือพระราชอุทยานสวนตาลหนุ่ม โดยในครั้งนั้นพระองค์ได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา และหลังจากการถวายกลันทกะนิวาปสถานไม่นาน อารามแห่งนี้ก็ได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับพระสงฆ์ประชุมจตุรงคสันนิบาตครั้งใหญ่ ในพระพุทธศาสนา อันเป็นเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชา